โทจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา จากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย เข้ารับราชการเป็นอาจารย์ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ไม่มันรู้แต่แม่ ไม่มันรู้เด้อ
ซึ่งตลอดชีวิตรับราชการได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการเรียนการสอนและการวิจัยในสาขาวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์
เข้ามันเต้กันลูก
โดยมีผลงานวิจัยสำคัญที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ไปคนเดียว อ๋อ
ด้านสถาปัตยกรรมไทยจำนวนมาก เช่น ผลงานวิจัยเกี่ยวกับพระราชวังและวังในกรุงเทพมหานคร
ไปทำเดียว
ผลงานวิจัยเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมพระบรมมหาราชวัง ผลงานวิจัยเกี่ยวกับมรดกสถาปัตยกรรมกรุงรัตนโกสินทร์ และสถาปัตยกรรมพระเมรุ
อืม
ของลูกแฮม
ในสยามเป็นต้น และหลังจากเกษียณอายุราชการยังคงมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการศึกษาเกี่ยวกับการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไทย
ของแกนเดียว
ตลอดจนการตั้งสาขาวิชาสถาปัตยกรรมไทย
ไม่อย่างอะพ่อ
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โอ้ข่าวในทีวี
ทั้งนี้ด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์จึงได้รับยกย่อง
ข่าวราชสำนัก
เสียงยังอะ
ให้เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ และปูชนียบุคคลด้านสถาปัตยกรรม
ชื่ออย่าง
มันแผ่ชก
ไทย สำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับพระราชทานประกอบด้วย
มันแผ่ชกที
เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นสูงสุดที่มหาวชิรมงกุฎ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นประถมาภรณ์ช้างเผือก ด้านชีวิตครอบครัว ศาสตราจารย์กิตติคุณหม่อมราชวงศ์ม่วงน้อยศักดิ์ศรีสมรสกับนายสันทัดศักดิ์ศรี
อะไรกันนี่
มีบุตรหนึ่งคน
เออ เสร็จ หมดแล้ว
หมดแล้วหมดเลย
แม่
อือหือ
แม่ดูแล
เก่งขนาด
เจ้าเก่งขนาดเลยเนาะ ตบมือหน่อย <laughs>